เรื่องเล่าสาวตุ้ม ตอนนิทานของแม่ แม่สาวตุ้มชื่อว่ายายโมงเนาะ เลาจากไปได้ <coughs> 17 ปีแล้วล่ะ ตอนเลายังมีชีวิตอยู่ สาวตุ้มก็ถอนผมหงอกให้เลา ถอนคิ้วให้เลา นวดขานวดแข้งให้เลานอนอยู่ใต้ล่างเรือนเนาะ แม่แม่ว่าซั้น หือ เลาว่า เว้านิทานให้ฟังแหน่ว่าซั้น หล่อนก็บ่ปากเดะ หล่อนนอนหลับตามึงมึง สาวตุ้มก็นวดให้หล่อนเนาะ ดึงนิ้วตีนนิ้วมือให้หล่อน ถอนผมหงอกให้หล่อนนั่นน่ะ หล่อนก็เว้านิทาน นิทานของยายโมนี่ส่วนหลายสิเป็นนิทานชีวิตจริง บ่แม่นนิทานที่เขาเว้ากันดอก นิทานชีวิตจริงของยายโม เธอก็สิเว้าเรื่องชีวิตของเธอเนาะ ว่าเธอทุกข์ยากปากหมองธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ ขายข้าวเหนียว จักขายอยู่แถวใด สาวตุ้มก็จื่อบ่ได้เนาะ แต่เธอเป็นสาว เธอว่าเธอขายข้าวเหนียว เธอก็ไปพบรักกับสมศรี สามีของหล่อน สมศรีก็พ่อสาวตุ้มนี่ล่ะ <laughs> 18 ปีเธอว่า สามีของหล่อนก็ขับรถสามล้อ หล่อนก็ไปจ่ายตลาด ไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าว ขายเป็นแม่ค้า เธอบ่บอกว่าเธอเฮ็ดกับข้าวหยัง เธอบอกแต่ว่าขายข้าวเหนียว เธอว่าจั่งซี้แหม บ้านสามีหล่อนก็ขับสามล้อรับส่งหล่อนเนาะ ก็สิมักกันตั่ว ก็เลยเป็นแฟนกัน ก็จักไปแต่งจักไปหยังอะไรยังไง ก็สิอยู่กินกัน อยู่แบบใดแล้วเนาะ เลาบ่เว้าสู่ฟังนะ สาวตุ้มก็บ่ได้ส่อไป ฟังเลาเว้า เลาก็นอนท้าวสะเนิง หลับตามึงมึงแล้ว ลูบถอนหัวหงอกให้มันมีแฮงเด้ นอนอยู่ใต้ล่างเรือน ส่วนหลายแม่สาวตุ้มนี่เลาบ่ค่อยอยู่เรือนดอก เธอก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่เต้ากิน สู่สามีเธอกินนั่นล่ะ ซะตอนสาวตุ้มอยู่นำแม่เนาะ ยามกลางเว็นเธอก็สิชวนหมู่ พากันชวนกัน เพื่อนของหล่อนนั่นล่ะ ตายเบิดล่ะ เพื่อนหล่อนน่ะ ซุมื้อนี้ เพื่อนของหล่อนก็ยายพุด ยายคำ ยายกาญ ยายกา ตาวัง พ่อป๋า หนูยม หนูยมนี่ก็น้องสะใภ้เธอนั่นล่ะ เป็นเมียของน้องผัวหล่อน ยายสะดี ไปหาเขียด น้อยหนึ่งก็ว่าไปหาเขียด น้อยหนึ่งก็ว่าไปซั่วกบไง ก็เป็นยามมันล่ะหวา ยามหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าแล้ง หน้าหยังก็ว่าไปเนาะ เอาไปหาหน่อไม้ ไปส่อนฮวก ไปส่อนกุ้ง ไปจกปลาหลด ไปจกปลาหากล้วย มนต์ต่างๆ หมู่นี้ที่สาวตุ้มเล่ามา เว้ามานี่ สาวตุ้มก็ไปนำแม่เด้ เฮ็ดเป็นเบิดเด้ สาวตุ้มอะ หากบไงก็เป็น หาเขียดก็เป็น หาหน่อไม้ก็เป็น หาเห็ดเผาะก็เป็น โอ้ย หาเป็นซุอย่าง สาวตุ้มนี่ก็ผู้หญิงอเนกประสงค์นะจ๊ะ ผู้ใดได้ไปเป็นเมียนี่บ่ขาดทุนเด้อ แต่ว่าอดีตสามีสาวตุ้มยังคิดเสียดายอยู่ แต่ว่า โอ้ เสียดาย เสียดาย เสียจั่งใดแล้ว อดีตก็คืออดีตเนาะ มันย้อนคืนมาไม่ได้เนาะ สมน้ำหน้าแห้ง <laughs> สมน้ำหน้าเหียดไฟไหม้เฮือน อยากบ่ซื่อสัตย์ต่อสาวตุ้ม สาวตุ้มก็บ่เอาเด้ คนบ่ซื่อสัตย์ นิทานของแม่ บาดลาวก็เว้าสู่ฟังเนาะว่า นี่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ว่าแต่งงานเด้จักเทื่อเด้ล่ะแม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นอยู่กินกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าก็ยังขายไก่ ก็ยังขายข้าวเหนียวอยู่ แล้วก็จั่งใดบุนี่มาเป็นสะใภ้บ้านตำแย อันยายโม่นี่ แม่สาวตุ้มนี่ หล่อนเป็นคนบ้านจันลาน อำเภอพนา แต่ก่อนแต่กี้มันขึ้นกับจังหวัดอุบล บาดนี้จังหวัดอำนาจเกิดขึ้นมาก็เลยคัดแยกอำเภอพนานี่ไปอยู่กับจังหวัดอำนาจ สาวตุ้มก็เลยเป็นสาวอำนาจ สาวอำนาจค่ะเริบ <laughs> หล่อนก็มาอยู่บ้านตำแยนำสามีหล่อน มาปลูกตูบต่อเหล้าอยู่ สาวตุ้มยังจื่อได้บ่เซาเด้ มาอยู่นำย่า สาวตุ้มนี่บ่ได้ใหญ่ขึ้นมานำปู่นำย่านำอานำตานำยายดอก ตายายก็บ่เคยเห็นหน้า ปู่ก็บ่เคยเห็นหน้า เห็นแต่ย่า ย่าสาวตุ้มนี่ชื่อว่าย่าดี ดีสมชื่อ บ่เคยเห็นลาวฮ้ายจักเทื่อ บ่เคยเห็นลาวสูนจักเทื่อ ยิ้มอยู่ตลอด บาดนี้ก็ที่มาของสาวตุ้มบ้านตำแยนี่ล่ะ สาวตุ้มนี่เกิดอยู่กรุงเทพฯ เด้ เกิดอยู่โรงพยาบาลหญิง มันเป็นหยังล่ะโรงพยาบาลหญิง แต่ว่ามาใหญ่อยู่บ้านตำแย ก็เลยเป็นสาวตุ้มบ้านตำแย นิทานของแม่ยังไม่จบนะ ใครอยากฟัง ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะ สาวตุ้มก็จะพยายามเรียบเรียงที่แม่เล่าเนาะ ให้ฟัง ว่ามีอะไรบ้าง อะไรยังไงนะ คลิปนี้ก็เกริ่นๆ ไว้ก่อนนะ ว่า แม่สาวตุ้มนี้ชื่อว่า หนูโม่ ชื่อยายโม่ ส่วนสามีของหล่อนก็ชื่อสมศรี ก็พ่อสาวตุ้มนี่ล่ะ สมศรีนี่คือชื่อเข้าโรงเรียนของเธอ ชื่อเล่นเธอชื่อว่าลุย หลังจากนั้นเขาก็เอิ้นลาวว่าตาลุย ตาลุยเนาะ ส่วนยายโม่นี่ก็ยายโม่ เขาก็เอิ้นยายโม่ แต่ว่าสาวตุ้มนี่เอิ้นแม่เจ้าของว่าหนูโม <laughs> หนูโม หึ เธอว่า อีพ่อนี่เอิ้นพ่ออยู่ แต่ว่าแม่นี่เอิ้นยาย คันเว้านำลูกก็ยายโม่จั่งซี้นะ คันเว้ากับแม่ก็หนูโม่ บ่เคยว่าอีแม่จักเทื่อ ว่าอยู่แต่กี้ พัดมีลูกก็เอิ้นยาย ส่วนพ่อนี่เอิ้นพ่ออยู่ ผู้อื่นเขาเอิ้นตาลุย ตาลุย สาวตุ้มก็บ่เอิ้นนำดอก เอิ้นพ่อ หั้งแต่เอิ้นสมศรี เธอว่า หึ สมศรีกินข้าวแซ่บบ่ เธอว่า แซ่บ เธอว่า สาวตุ้มก็บ่มีพ่อมีแม่แล้วล่ะ พ่อแม่ก็ไปหนีจากเบิดล่ะ นิทานของแม่ ยังสิมีตอนต่อไปอยู่เด้อ มักกะคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่สาวตุ้มนำแหน่ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ กะนอนอยู่ระเบียงเฮือนเนาะ ระเบียงบ้าน คิดจั่งใดบุนี่ ก็เลยคิดความเว้า ตามความจริงว่าสิถ่ายเอารูปฟ้ารูปดาวนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีดาว ก็เลยมาคิดพ้อหน้าแม่เจ้าของ ก็เลยว่า ฟังนิทานของแม่กันนะ ว่าซั่น เรียบเรียงให้ฟังย่อๆ ซะก่อน ให้เพื่อนๆ เข้าใจว่า อีแม่สาวตุ้มชื่อว่ายายโม คันพูดถึงตัวละครยายโมนี่ก็คือแม่สาวตุ้ม ส่วนสมศรีนี่คือพ่อเนาะ ตอนต่อไปก็สิมีนิทานของแม่เด้ เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนสนิทกับพ่อกับแม่ สาวตุ้มสนิทกว่าลูกๆ ซุคนอยู่เบิ่งทรง เพราะว่ามีหยังเพิ่นก็สิเว้าให้ฟังจั่งซี้นะ ลาวเว้านิทานบ่เป็นดอกอีแม่ แต่ว่าลาวเว้านิทานชีวิตจริงลาว ก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อ สาวตุ้มสิมาเว้าสู่ฟังมื้อใด คิดมันดอกหว่า คันมื้อใดคิดมันสิมาเว้า แต่ว่าคันมื้อใดบ่มันก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังไป มื้อใดมันจั่งสิมาเว้าสู่ฟัง ค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีเด้อ เพราะว่ามัน 4 ทุ่มแล้วเด้ สาวตุ้มก็สิไปแปรงแข้ว เข้าบ่อนนอนเด้ มื้ออื่นเฮ็ดงาน สวัสดีทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ